ใส่บ้าบอปะ
ความใสของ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 ปูม้านะ ที่แปะแบบนี้นะฮะ
นี่ปลาร้าใช่ไหมล้าไหม
ปลาร้าครับแน่นอนฮะลุยฮะ
ล้านะ กินล้าจะมีแรงนะ
หืม
สดเวอร์
สุด วุ้นวุ้นของจริง
โอ้อย่างเงี้ยว่าดีชอบเลยมีอีกอันนึงไหมอ่ะ
หืม แล้วหอมมากมีมีมีนี่คือ rare item ของร้านนี้นะฮะ
อีกหนึ่งเมนูเด็ด
เขาบอกว่าต้องมาตำให้ได้
มันคืออะไรคะคุณพูดสิ
นี่คือปูม้าดองนะครับปูม้าดอง
และกุ้งดองผสมกันไป
และกุ้งดองผสมกันไปนะฮะนี่ในจานเดียวมาดูไข่เยิ้มๆเลยหยดๆ ลุยครับ
แซ่บจริงไม่โกหก
สุดยอดกุ้งดองนะฮะร้านนี้โคตรเด็ดครับมาลุยฮะ
แซ่บไปเลย
เด็ดมากถึงเครื่องมากร้านนี้โคตรดีเลยบ้านริมคลองสุดมาก
ร้านนี้นะคะมีคนท้องที่แนะนำมาว่าเราจะต้องมาตำให้ได้นะจ๊ะ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือ
หม้อปลาร้านะฮะขนมจีนนะครับปลาช่อนนะฮะ
หม้อปลาร้า เขาบอก ที่โคราชต้องร้านนี้
ใช่บทนี้แบบเป็นแบบแบบร้านแบบแรกๆ original ต้นตำรับเลยนะฮะ ปลาร้าหอมมาก
ชื่อร้านบ้านริมคลองนะจ๊ะ
บ้านริมคลองนะครับ
โอ้โห
น้ำแบบ
บ้าบอที่สุด
ชิมน้ำให้ดูก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าแซ่บและนัวมาก
ครับ อ่ะคุณชิมสิ
นัวมากคุณก็ดีเอ๋ยนัวสุดๆกลิ่นดีมากๆพูดเลยว่าแบบ
แต่กลิ่นดีมาก กลิ่นถูกต้อง
ถูกต้องหอมปลาร้ามากๆฮะ ตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ
ครับ
โอ้โหสักเส้นหนึ่งก่อนนะฮะมาครับโอ้โห
นี่เส้นหนึ่งเหรอคะ
นี่ฮะเส้นหนึ่งฮะลุยฮะ
นี่มันจับหนึ่งหรือเปล่า เอาดีๆ
หอมมาก ผักชีลาวต้องมา
กินทีกำหนึ่งจ้ะ
กำหนึ่งครับเฮ้ยมันเข้ามากปลาร้าผักชีลาวโคตรเข้าเลย
ผักชีเรามันหอมหอมนะ
หอมสุดๆครับลุยฮะ
คือบางทีกินอะไรแนมกับอะไรอ่ะมันจะช่วยดึงรสชาติอาหารขึ้นมาได้
ความแซ่บไว้แต่ร้านนี้ได้แซ่บหลายเมนูมากมา
แซ่บเลยใช่ไหม
อืม
แล้วดูสิพอมันมันตักหม้อให้มันดูน่ากินนะ
อืม
ดูสิ
อืม
ดู
โอ้โหแล้วกินกับเนื้อปลาช่อนนะฮะ
โอ้ยใครเปิดมาเกินสามทุ่มเด้อ
โอ้ยแซ่บอีหลี อืม ฟินมากอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าแซ่บมากนี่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 
โอ้โห นี่โหขอให้ดูความใสของปูก่อนคุณยังเพิ่งขยับค่ะ
อือหือดูฮะตำปูม้านะฮะ
ใสบ้าบอปะ
ความใสของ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 ปูม้านะ ที่แปะแบบนี้นะฮะ
นี่ปลาร้าใช่ไหมล้าไหม
ปลาร้าครับแน่นอนฮะลุยฮะ
ล้านะ กินล้าจะมีแรงนะ
อืม
สดเวอร์
สุด วุ้นวุ้นของจริง
โอ้อย่างเงี้ยว่าดีชอบเลยมีอีกอันนึงไหมอ่ะ
อือ แล้วหอมมากมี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 
ค่ะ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 
มีเยอะเลยนะครับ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  ชิ้นหนึ่งฮะ
อ่ะมีเยอะเธอเลยกินอีกอันนึงเหรอ
หืมคนละครึ่งไง อือ
อ่ะจ้ะ
ลุยครับ หืม เฮ้ย ร้านนี้พีคมาก สุดจริงๆขอบคุณที่มีคนแนะนำให้เรามาร้านนี้
แซ่บจริงฮะ กันไม่หยุดหย่อนนะคะตามมาด้วย
ไม่หยุดนะฮะ แล้วนี่คือยำหอยนางรมนะครับ น
หืมเครื่องแน่นเวอร์
ี่ คือร้านนี้นี่ของเขาสดและคุณภาพมาก โคราชมีร้านแบบนี้ด้วยนะฮะฟินจริงลุยครับ โห
ปากค่ะคุณ
ถือว่าดี
ต้องขอบคุณพี่ที่เราเจอที่ร้านเขียวเสวยนะคะที่แนะนำเรามาเขาบอกว่าเราต้องมากินนะร้านนี้
พีคมาก ถูกต้องครับ อืม นี่นะฮะมันฟินมากๆนะครับสดและกรุบมากมา
ให้เยอะเยอะ
ลุยฮะ
โอ้เสียงประกอบเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์ดีมากเป็นการ confirm
เหมือนให้คิดว่าเป็นการตีระฆังรัวๆว่าร้านนี้แซ่บจริงกันละกันนะจ๊ะ
อืม สุดมาก
นะคะอีก
นี่คือ rare item ของร้านนี้นะฮะ
อีกหนึ่งเมนูเด็ด
เขาบอกว่าต้องมาตำให้ได้
มันคืออะไรคะคุณพูดสิ
นี่คือปูม้าดองนะครับปูม้าดอง
และกุ้งดองผสมกันไป
และกุ้งดองผสมกันไปนะฮะนี่ในจานเดียวมาดูไข่เยิ้มๆเลยหยดๆอือหือลุยครับ
แซ่บจริงไม่โกหก
สุดยอด
เออมันน่าจะกรุบอะเธอมันใส่แหนวเลยอะ
โอ้โหมาลุยครับ อือหือ
ใจเย็นกับคุณใจเย็นค่ะ
เป็นวุ้นของจริงอะ ร้านบ้านริมคลองนะครับมาโคราชต้องมาตามครับรับรองว่าเฉียบแน่นอนสุดยอดครับ ฟินมาก